เก้าอี้สำนักงาน รหัส สี่แปดหกห้า รุ่นนี้มีฟังก์ชันพิเศษ พนักพิงดีไซน์สองชั้น ทำเหมือนหมอนรองหลัง ยกปรับระดับขึ้นได้ นั่งทำงานนานๆได้สบายเลย หุ้มด้วยผ้าตะข่ายแบบเหนียวพิเศษ และส่วนเบาะนั่งออกแบบทำปลาย slope มุมเฉียง ทำจากฟองน้ำขึ้นรูป ใต้ฐานเก้าอี้มีถาดรอง เสริมความแข็งแรง รับน้ำหนักได้อย่างดี โครงเก้าอี้ออกแบบใช้วัสดุ พี พี ยึดเชื่อมติดกันระหว่างพนักพิงกับแขน ส่วนหน้าแขนทำจากไฟเบอร์ เลื่อนหน้าถอยหลังและบิดซ้ายขวาได้ ระบบพิงเอนโยกได้ทั้งตัว และสามารถล็อกการพิงได้ ปรับสูงต่ำด้วยระบบไฮดรอลิก ขาเหล็กชุบโครเมียมห้าแฉก ไม่แตกหักต่อการใช้งาน และลูกล้อ พี ยู กันรอยเวลาลากที่พื้น สำหรับใครที่กำลังมองหาเก้าอี้สำนักงานที่นั่งสบาย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ